หาครอบครัวเด้อ
อย่าเด็ดขาดหนูบ่ทันมีครอบครัวถ้ามีแล้วหนูบ่เอาเด็ดขาด
สาวเอื้อยพร้อมด้วยครอบครัวอีแม่ซ้อนก็พร้อมด้วยครอบครัว สบายดีจ้าพี่น้องมาเชิญสาวเอื้อย
แม่นหยัง
เชิญบ่าวบอยอีแม่ซ้อนค่ะไปร่วมงานดองน้องสาวค่ะพี่น้อง
หาละ
ในตอนเสาร์ของวันที่เสาร์ จ้า พร้อมด้วยครอบครัวนะจ๊ะหาที่รักไปด้วย
หาไป หาไป
ไอ้เจ้าเขียนไอ้เจ้าเขียน
ไอ้บ้าง
ไอ้นวดไม่ใช่คู่แล้วนะ
หาเอา
อ้าว
หนูสิหาผัวเขาจะได้น้ำปลายน้ำนี่เนาะ
นี่เลยจ้า ที่บ้านเจ้าสาวบ้านคันธจารย์
หาผัวทางใดน้ำปลายนี่หาผัวเขาทางนั้นหายืมผัวเขาทางใดไป
บ้านแม่แก้ว แม่แม่ก็บอกเราเด้อหาไปเด้อแม่จอน
ไปหาทางหน้าโลด
อันนั้นได้จ้ะเจ๊นัตตาลีได้จ้ะ ครอบครัวครอบครัวเบิด
ว่าไล่ชื่อมันเลี้ยงอยู่ในอันอัน
หัวหน้าค่ะ
สวัสดีพี่น้องเดี๋ยวก่อน
พร้อมด้วยครอบครัวค่ะ เออไปวิ่งมานำเด้อ
อะไรนี่
อ่าเห็นแต่เหิงแล้ว
หายแบบนี้นะบะ
ฮะ มาเซิร์นเลยนะเซิร์นเบิดครอบครัวเบิดเทือนเลย ของครอบครัวกับเพื่อนเนาะกระทึกของครอบครัว
หนูน่ะบ่ทันมีครอบครัวค่ะ
คือสวยแท้วะ
หาก็มาแต่งงานดอกหนึ่งนี่
อ๋อสะโพกจะงามคือเลิศแท้ได้ต่างมาแต่ไส อ่าสวยมาก งาม
สั่งของรัว
มาแต่ไสคือยังใช้ผ้าถุงอยู่
หาก็มาแต่งงานดอกเขา
อะไรงานดองโอ้ยไปเอาของมาให้ก่อนเด้อไปเอามากระโพดมาให้ก่อนเด้อ
สบายดีพี่น้องครับ
ป๊าดเดี๋ยวบักข้าวโพดต้มอีกแล้ว
เอาโทรศัพท์ใหม่มาเบิ่ง
<laughs>
ๆกำลังสั่งของอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะในโทรศัพท์ใหม่น่ะสร้างเอาสร้างเอา
อืม
โทรศัพท์ใหม่สร้างมาคักแต่ว่า
ให้อาเทนซื้อมาให้คิดค่ะ
เดี๋ยวซื้อหยังกูสั่งใน TikTok ซื้ออีกบ่ เหลือเอาเลย
ราคาเท่าใดวะ
สบายดีท่านผู้ชมมากับไผ
มาสามนี่พ่อแม่ลูก
สามพอลูกประเทศไทยไก่ไปโรงเรียนก็บ่ไป บ่สบายปานนั้นแฮ
ไผนี่นะ
แม่ซอน
ฮะ อ้าว
ยังมาบัตรบัตรเซิร์น
ท่านสาวเอื้อยพร้อมด้วยครอบครัว
อีเอ้ยมึงเสือมาว่าบัตรเซิร์นนี่เขาใส่เท่าได้ก็ได้
พันกีบได้อยู่อ้าย <laughs> พันกีบได้อยู่ <laughs>
ส่วนไอมีไปไปโอ๊ยไปมันสิไป
Thank you โอ้ย
เยอะ มันคือสื่อเยอะบ่ สื่อไทยเยอะเดี๋ยวนี้
เอกภพ ทิพาวรรณเอกภพ
ฐานคำสี
ข้าวโพดมาฝากเท่าไร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ปาด
แม่นหยัง ป๊า
เอาข้าวแล้วแล่ขี่รถลงไปเอาเลยแล้วก็ฮักฮักมาก็ไม่ได้สอบเลยเด้อสอบเอาเองเด้อ
เพิ่นสิพากันออกปากช่องพี่น้องก็เลย เดี๋ยวมาทางครัวบัดอันนครไผ่เขาเฮ็ดแล้วล่ะบ่ บ่ได้ไปเบิ่งซ้ำ
ละบ่
ไปส่งอาเทน อาเทนเมือมื้อนี้
ทางนี้น่ะเฮ็ดหยังแหน่เลยหรือกระทึกอยู่เฮาน่ะ
ปัดหัวเพื่อนฟาน เสียเงินให้เอื้อยไปจ่ายค่างัวอยู่นี่
งัวจักโต
สอง
สองเฮากะสองอันงัวงัวซื้อน่ะหมื่นห้า
สองหั้นบ่ได้สะออนปานนี้
แล้วก็
น่าจะได้กิน
ก็สองค่ะงัวเขามามอบตัวหนึ่งเด้
เออ ก็บ่ได้เป็นสอง ซื้ออีกต่างหาก
ก็เป็นสองคือกันซื้อต่างหาก
นั่นแหละการที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยบ่แม่นว่าสิเป็นฝ่ายได้อย่างเดียวนะจ๊ะ
ก็ได้นะ
อืม
อ้าวน่ะเฮ็ดมันแล้ว
อืม อ่ะมีระวังปะนี่
บ่มื้อแลงให้อ้ายไปนอนพู้นหรอวะ
เออไปแหละเนาะ
ไอ้เอื้อยเตรียมโต
นาน <laughs>
นี่หอมเนาะ
จะบ่ไปกับฝากมาก่อนสะคอนมาเพ
มะนาว
<coughs>
อันนี้ก็เพิ่นติดคักติดแน่ได้สิเหน็บได้จั่งใดบ่อันนี้
ใช่ นี่ก็ออก นี่เด้ เข้ากัน
ว่าเตรียมพร้อมว่าสิออกล่ามื้อแลงนี่กับน้องดาว
นี่เด้นี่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 เจ้าเอ้ย นี่เด้
อืม
คุยกันแล้วกับน้องดาวว่าสิออกล่ามื้อแลง
จ้า ไปเลยเนาะไปนั่ง นี่มันก็ติดได้สบาย
น้ำมูกก็ไหล
หัวหน้า น้องมาเหล่ามาเซินอ้ายไปห่วมงานดองน้องสาวไผ่นะจ๊ะมาอื่นจ้าไปแมลง
ให้ไปมื้อแลงนี้
เป็นอะไร ไม่หรอก เลยสิเป็นของกูเฮาฉันสวมใส่ของกูของเราอย่างดี
อ้าวบัตรสวดมึงนี่ นี่เกลียดเข้าใจไหม ว่ามึงอย่าเกลียดเหรอ
เอาไปนอนแล้วเนาะ งานนั้นครับแต่ตอนเช้าอยู่ พรุ่งนี้ตอนเช้า เดี๋ยวไปเอาสะดวก เอาไปไปได้แบบ
มื้ออื่นพู้นแหละ
เดี๋ยวไปหมดแล้วอันนี้เราก็บอกว่า
ไอ้บางนี่เป็นคนเขียนพร้อมครอบครัวได้จั่งใดของหนูนี่บ่ โอ๊ย
มันเติ่นเลย <laughs> มันเลยเติ่นเลยขอบครัวบัดมีซ้อนกับครอบครัวอีกอะ
<laughs>
เดี๋ยวนะให้เสาเอือหาเอาเด้อเพิ่นน่ะคือสู่ไป
ไปหาทางหน้าพู้นเด้อเอ้ย
นี่แหละมันจังได้เนาะ
<laughs>
ได้ได้คู่
มึงนี่ กูสาดสิลอย
ไปเลยเนาะผู้เดียวนั่นแหละ
นี่
ไปด้วยกัน เอา
สิเอาปากซองเลยบ่เอื้อย
อ่าไปซื้อผักซื้ออันกะหล่ำซื้อผักหอม ซื้อกะหล่ำ
อืม
กะหล่ำเอาสองพอบ่
กะหล่ำก็เป็นหมื่นโลดคันเอานะ
เอาสองสองสองถุง
สองถุงสองหมื่น
เดียวกับพ่อ
เฮ้ย
หมื่นหนึ่งแล้ว
ปานสิพอ
ผักขึ้นโต๊ะ ผักเงี่ยข้าวปุ้น
เพื่อเขาเอา
เฮ้ย
ร้อยเก้าโล ปลาน่ะสิบห้าโลก็ได้
อ่ะน้ำซุปนะ
เออ บ่เป็นป่น แต่ว่าสิเป็นป่นบ่จักเขาเฮ็ดแต่เยื่อน่ะ
มันไปเป็นป่นไหม
เออเขาก็บ่ให้เขายกเบิดเนาะ
เดี๋ยวจะเป็น
โลหะ
มันมีโต๊ะ หาโต๊ะ
โลหะสิบห้าอยู่สวรรค์ อันให้มันสั่งเอาอยู่สวรรค์
อืม
มันอยู่นี่นะเท่าไหร่ก็เขาถามเจ้าเทื่อนะ
ไปนะ
อืมห้าสิบลดให้เราสองพันหนึ่งเนาะ ก็เลยว่าให้มันให้ป้าอันนี้มาแล้วมาสั่งแล้วก็เอามา แต่จักสิถ้าเราโทรศัพท์นั้นน้องดาวสิโอนให้อยู่บ่บ่มีเงินในบัญชี <laughs> เขาบ่บ่ทันลาวเด้บ่ได้ฝากเงินบัดนี้ให้เราสั่งให้แล้วต้องโอนเอาบัดนี้ เราสั่งก็ได้
สั่งของไปสองรายการเลย
มันก็จะโอนเงินให้อาเทนแหน่ เลาซื้อเคสมาให้ เลือกเคส
อันผูกแต่ละคนนะ
นี่ไง
ยามคิดยามเติม เราจะรับมาจ้ะ
นี่แหละ
<laughs> นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ <laughs>
ทันบ่ บ่ทันแล้ว
สี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเก้าสิบหกบาท ครับ สี่ร้อย ครับ
ของอาเทน
สี่ร้อย
ของอาติ๊กน่ะสามร้อยกว่า
สี่ร้อยสี่ร้อย
แต่ละเทื่อเขาซื้อเท่าใดเหงื่อกระปุ่นหักอันนี้ร้อยร้อยเศร้าโล
แบบกันขอบนำ
โอ้ยมันมันบ่ฮอดอะไรดอกเอาเอาทงเดียว คันว่ามีแต่อยากปุ่นได้
มันสีเหลือ
แล้วก็อันนั้นด้วยจ้ะ ผักนี่ผักนางบี้แห้งคักบอกเฮาว่าสามถุงอุ้ยมันจะไม่
ถ้าขเหงื่อกับพูด
ทงเดียวนะมัน
นางบี้ว่าสามถุง
จักหัวจะว่ามัน
หมื่นหนึ่งมันก็
เออ
เป็นสิบ
หลาย
กระท
หัว
หัวแล้ว
งใหญ่แล้วเพิ่นเอาสามถุง
มันมันไปซื้ออย่างอื่นไปซื้อถั่วซื้อ
โอ้ยมันบ่แม่นงานอันนั้นได้ว่ะ
มันหลายหลายมันซอยมาเป็น เลยกระซ้ำ
สามหัวก็ซอยเต็มกะละมังแล้ว คันว่าเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นน่ะ
บัดนี้อั่น เฮ็ดเนี่ยก็พูดน่ะถุงหนึ่งสมมุติว่า
โอ้ เหยื่อข้าวปุ้น
ที่เหลือก็ซื้ออัน
บ่ได้
หนูซอย
ถั่ว
เฮ็ด
มื้อนั้นน่ะ
ซื้ออันอัน
งานพามาฟังสิเว้านะ
สามหัวน่ะกะละมังจนเต็ม
มันบ่ได้มีแต่กะหล่ำเนาะ
ถ้าจะเอาดินมาถมนี่
แม่น มันมีหมากถั่วมี
มีอัน
บ้านมาขอ
ผัก
ดีกับบ่
อันนั้นนำ
ผักเสริมผักอิหยังซี้น่ะ
หมากถั่วนำ
เราซื้อเอาเป็นมันเป็นถุงอันเด้
ผักเสริม
มันบ่แพงดอกสิบพัน ยี่สิบพันก็เหลือแล้ว
ผักเสริมน่ะมีอยู่ผักเสริมน่ะ
ให้ความซอยบ่ได้พันหนึ่ง
ซุมมันเขาดองมาสิ
เขาจะมาถมดินนี่
เสีย
ขอบ้านเพิ่นมาขอ
ถมดินหน้าบ้านนี่บ่
ขอให้ซอย
อืมหน้าบ้าน
แล้วก็คิดเห็นว่าเอออะไรเออ
สิมา
คันหน้าบ้านเฮา
ก็เข้าใจอยู่ หนึ่งก็หน้าบ้านเฮาสองก็เออ
เออหน้าบ้านเฮา
บ่เขาสิถมเสร็จนี่บ่
เฮาก็พอหาเงินเนี่ยอ้อ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็เว้าอยู่คันหน้าบ้านเฮาเราต้องไปเสียหลาย
มันสิสว่างเพิ่นสิถมขึ้นมา
บ่
และงบนะ
อืม
ถ้าหน้าบ้านเฮาน่ะโอเคอยู่
เออเพิ่นก็เลยคิดว่าหน้าบ้านเฮาเลยเพิ่นเลยแบบให้เฮาซอยเฮาก็ซอยได้อยู่ดอกเราว่าสามโหลดกับพันหาแล้วสี่โหลดก็
อืม ใช่
สองพัน
สองพัน
แต่สี่รถห้ารถเลย
อืมพูดแล้ว
ตรงนี้นะมันต่ำเวลาน้ำไหลลงมันก็กลายเป็นคลองแต่จริงถมเป็นสิบรถเสร็จนี่นะตรงนี้
น้ำแพงเนาะ จักมันสิเท่าใดกะหล่ำกัน
บ่อันผักส่วนมันบ่ได้แพง
ซื้อผักสลัดแหน่ผักสลัดแหน่
ผักน่ะบ่แพงดอกบ่ได้เบิดหลาย
ผักถั่วเลย
ขึ้นโต๊ะก็เสื้อน้อยดอกเขากินก็ได้
ซื้อแค่แสนสองแสนก็เหลือกินแล้ว
อืมอืม
ผักมันถูกยามคันยามแล้งนั่น
เบิดไปได้ได้อันสามหมื่นน่ะสามหมื่นปลายหมื่นปลายแล้ว
ไปเอาแนวเย็นให้ร้านแล้วเด้อ
สี่
เขาจะไปหากินข้าว
เรื่องการงาน
เฉพาะบ่ทันได้จักหน่อยเฉพาะตรงว่า
โอ้ย อยากได้หยังอีกเด้
บักหลาบ่กินหยังเด้อลูกเด้อสบายดีปะลุงก่อนลูก
ข้อยก็เป็นหวัดตั้งแต่มื้อขึ้นสวรรค์
ไข่หลายมื้อจนตาโกนเนี่ยบ่เงินซ้ำ
ยังบ่ได้เซาอยู่
พ่อจะว่าจ่อยลงกว่าเก่าตา
นี่ ข้าวบ่กินเบิดมื้อวานนี้นั่น
เหลือแต่ตา
นะมันให้กระบา
โอ้สะมาแห้งแท้เหรอ
ก็เฮ็ดสิได้
ไอกะไข่แท้ๆสบายดีปะลุงก่อนลูก
สะมาแห้งแท้เหรอ
ไปแม่เอื้อไปสบายดี
สบายดีป่าอยู่
โอ้ย มาจ่อยแท้เด
จ่อยกะจ่อย
้
แห้งกระจ้อยกว่าเก่าอีก
แท้ๆ นี่คือยังหุ่มๆอยู่แน่บอกว่าอย่ามา
คนบ่แห้งก็จ่อยซ้ำ
กินแล้วล่ะยานะ
คนแบบคนบ่เคยอ้วน
กินแล้วใด
<laughs> ก็ลงอีกก็จ่อย
อืมเอาวานนี่กินข้าวคำเดียวเบิดมื้อ
โอ้
โอ้ย
กินอยู่นมก็จักบ่เบิดฮอดกล่อง
อลังการบ่ปิดซอยเลยวงดนตรีวงใหญ่เลยบ่
เออวงดนตรีมัน
อือ
ซุปเปอร์นีเต็มวง
โอ้มันคือ
ก็มาแย่นแย่นอยู่จั่งซี้บ่
เออ
บอกกับนางดาวว่าสิให้ไปให้ไปนั่งฟังมาอันลำผู้ไทยน่ะบ่วะไปเต้นรถแห่บ่ดีกว่าติวะ
เขาสิ
เอารถแห่มาเปิดบ่เอื้อย
เขาสิอะไร
เอามื้ออื่น
ปาร์ตี้
มื้ออื่นก็รถแห่
โอเค
มื้อใดกันมื้อ
แต่อย่าออกเขาไม่ซ้อนให้เราอ่านเด้อ
บ่อันมื้อบุญบ้านอันนั้นอันมื้อเดียวกันบ่ของงานดอง
เออนี่แหละ
รถแห่สิมาตั้งในเรือนข้อยนี่
มื้ออื่น
ฮะแห่ได้
อือ
อืม
เด้ผากซองนำอามีเมือซะมื้ออื่น
เห็นเขาบอกว่าเชิญอันซุมนางเอื้อยนี่เด้อ
ขาย
เมื่อวานพ่อบ้านก็มา
<laughs> หนูใส่ซองเรียบร้อยแต่บ่ทันได้ไปส่งเลยมื้อเช้านี้
สบายดี
เข้าไปไปลืมถือ
โอ๊ตมาจากงานแต่งมันแล้วจำไปเต้นบ่แม่นเขาสิเลิกงาน
อ่าแม่น
แม่พอด
เออบ่มันี
แม่น
มันสิพอดี
สิเริ่ม
พอดีพอดีกลับมาแต่พูดมาแต่
พอดีเขาสิแห่
เออมันสิน่าจะเป็นช่วง
หาเฮาพูน ต้องบ่ายแต่เก่า
ช่วงบ่าย
ว่านะแห่นั่น
นั่น
จักแล้วบางทีครับ
แห่เข้าป่า
ผู้ไก่
หาป่าบ่ายโมงแต่เก่าเฮาไปไปลอง
จักแล้วก็บ่จักแด่นี่ลืมลืมถาม
รถแห่ รถแห่ไสรถแห่ไผ
เอานิ้ว
เอานิ้ว
เอานิ้วเห็นเอานิ้วลง
มาเอาลงบ่
จ้า
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง
เดี๋ยวชุมเฮาลองแล้ว จบนั่น
ว่านัวหัวม่วนกันเนาะมื้อนี้เพิ่นมาเชิญไปงานแต่งมื้ออื่น
โอ้โหโอ้โหเปิด เปิด
มาเซินหาง
เสียวอนเสียปี
ให้ไปนอนแต่มื้อนี้ตายละ
ก็จะหาง
เฮ็ดแนวใดดีฮะบ่ทันได้ซัก
ไปนอนหาขู่
มาเริ่มแต่จักโมงบ่ายเนี่ย
อ๊าย
ไปนอนหาขู่
ตายละ
เขากลับไปพูดแล้วเขาก็โค้งมาพี่
อืม
เตรียมตัวโหลดซองงานซองสูตร
แม่น สองสูท
สองชุดเด้อเสื้อผ้า
ถือกระเป๋าเป้บักใหญ่
สองชุดเด้อ
อั่นก่อนอื่นก็ไปซักผ้าซะก่อน
ไป
ซักเสื้อแขนยาวไว้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
คันไปกลางคืนน่ะไอ้หมีสิบ่ไปนำ คันไปตอนเช้าสิได้ไปอยู่